นี้ผม MrHotsia อยู่ที่ด้านหน้าทางเข้าของปราสาทหินพิมายนะครับ อยู่กลางเมืองพิมายเลยครับ ก็ข้างหน้านั้นก็เป็นร้านกาแฟเป็นจุดกลางเมืองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นขายตั๋วเข้าไปนะครับ คนไทย ยี่สิบ บาท ต่างประเทศ หนึ่งร้อย บาทครับ เปิด เจ็ดโมงครึ่งปิด สิบแปดจุดสามศูนย์ น.เข้ามาแล้วครับ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าต้องการมัคคุเทศก์นำชมไหมครับ
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เอ่ย
เป็นจิตอาสาครับ
มีค่าบริการเท่าไหร่
ไม่ครับเป็นจิตอาสาเฉยๆ
เอาได้ก็มันจะอธิบายประวัติอะไรให้ฟังใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปติดไปเลยไป ก็ เขาจะมีจิตอาสามานะครับ เราก็ มี มีทิปให้น้องเขานิดหน่อยครับ เพื่อที่จะเป็นสินน้ำใจครับ เราก็ไม่ต้องอ่านประวัติมากให้เขาพูดให้ฟังเลย จุดแรกที่น้องเขาจะพาไปคืออะไร
พลับพลาเปลื้องเครื่องครับ
อ๋อครับ นี่ก็เข้ามาฮะนั่งเล่นกันเหรอ
ครับ
น้องเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
พิมายครับ
อ๋อ นี่คนพิมายเลยครับ ก็เหมือนกับมีไกด์มาเลยครับทีนี้ง่ายเลยครับ พับพา อันนี้คืออะไรครับเนี่ยตรงนี้ข้างหน้านี้
ตรงนั้นเราเรียกว่าลานชั้นในครับ
ลานชั้นใน แล้วตัวปราสาทหลักๆอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ด้านใน
เขาเดินไปทางนี้เลย แต่นี่เราจะแวะตรงนี้ก่อน
ใช่
อ๋อ ตรงนู้นเป็นจุดข้อมูลนะครับ อ่ะ ตามน้องครับไปครับ ผมจะถ่ายวิดีโอไปด้วยนะ ผมทำเว็บไซต์ท่องเที่ยวครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราจะเล่าเกี่ยวกับประวัติของปราสาทแห่งนี้ก่อนนะครับ ปราสาทแห่งนี้นะครับเป็นปราสาทขอมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยเริ่มสร้างนะครับในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่
อืม
สิบหกถึงสิบเจ็ด หรือประมาณปีพศหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ โดยกษัตริย์ขอมนั้นมีชื่อว่าพระเจ้าศรีชัยวีระวรมัน
อืม
เมื่อท่านหมดอำนาจนะครับปราสาทแห่งนี้ก็ได้ถูกทิ้งร้างเอาไว้
อืม
ต่อมาในสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่
อืม
สิบแปด ท่านก็ได้ทรงกลับมาบูรณะปราสาทแห่งนี้นะครับ เพื่อใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธนะครับ จะสังเกตว่าปราสาทแห่งนี้นะครับมีลักษณะคล้ายกับวัด แต่ว่าไม่มีพระสงฆ์อาศัยอยู่นะครับ เป็นเพียงสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธเพียงอย่างเดียวครับ
ครับ อ๋อ นี่ครับ กระจายนิดนึงครับ คือว่า ตัวปราสาทหินพิมายเนี่ยสร้างพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด หรือพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ส่วนนครวัดเนี่ยสร้างปี หนึ่งพันแปดร้อย ก็คือว่าตอนที่พระเจ้าชัยวันเนี่ยเขาสร้างนครวัดอะไรเงี้ยเขาก็จะมาบูรณะที่นี่ด้วยนะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งปราสาทวัดภูสร้างพศหนึ่งพันสองร้อย นะครับ ก็เก่ากว่าที่นี่อีกประมาณ สี่ร้อย ปี คือวัดภูเก่าสุด แล้วก็รองลงมาก็คือที่ ปราสาทหินพิมาย แล้วก็นครวัดก็ห่างจากที่นี่ประมาณร้อยปีเข้าไปดูข้างในครับ โหนี่ก็ถือว่าเก่านะเก่ากว่านครวัดประมาณหนึ่งร้อยปีเลยครับ
อาคารที่เราเข้ามานี้นะครับเรียกว่าพับพาเปลื้องเครื่องนะคะเปลื้องเครื่องก็หมายที่เปลี่ยนเครื่องแต่งกายครับโดยอาคารหลังนี้นะคะมีไว้สำหรับพระมหากษัตริย์มาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายก่อนก่อนที่จะเข้าไปประกอบพิธีกรรมด้านในครับ
อืม
โดยอาคารหลังนี้นะครับจะแบ่งออกเป็นสองห้องนะครับซึ่งถามว่าเป็นการแบ่งหญิงชายหรือเป็นการแบ่งยศถาบรรดาศักดิ์ในสมัยนั้นนะครับ
นี่เป็นห้องหรือยังครับเนี่ย
ตรงนี้เป็นถนนทางเดินห้องจะอยู่ทางด้านข้างสองห้องครับ
อ๋อ
โดยแต่เดิมเราคิดว่าอาคารหลังนี้นะคะเป็นที่สำหรับเก็บสมบัติเนื่องจากเราเจอกับเครื่องประดับแล้วก็เครื่องเงินเครื่องทองตกในอาคารหลังนี้ครับต่อมาก็ได้มีการเปลี่ยนข้อสันนิษฐานเนื่องจากว่าถ้าเกิดอาคารหลังนี้นะคะเป็นที่สำหรับเก็บสมบัติอาจจะถูกลักขโมยได้ง่ายเนื่องจากมาสร้างไว้ด้านหน้าของปราสาทครับ
อืม
จะสังเกตนะคะว่าอาคารหลังนี้จะไม่มีการมุงหลังคาเพราะว่าได้ผ่านกาลเวลาจึงทำให้หลังคานั้นพังลงมาหมดกรมศิลปากรจึงไม่ได้ทำการบูรณะเนื่องจากหลังคานั้นบูรณะได้ยากครับ
อืม อ๋อนี่คือปราสาทฝั่งนี้ ก็เป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าเฉยเนาะ อ๋อนี่โล่งกว้างเลยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยปี ประมาณแปดร้อยปี แปดร้อยปีนี่ก็ประมาณ สิบสองชั่วคน ปู่ ปู่คือสาม ปู่ของปู่คือหก ปู่ทวด ปู่ทวดของปู่ทวดของปู่ทวดครับ อาจจะเป็นคนสร้างอยู่แถวนี้ก็ได้ โอ้แดดกำลังดีเลยครับกำลังสวยๆเลยครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพนิ่งนิดนึงครับ ไปดูข้างในกันต่อ นี่คือ record แล้วกดอีกทีก็ mrhotsia ครับอยู่ที่ปราสาทหินพิมายนะครับ ปราสาทหินพิมายที่ผมอยู่เนี่ยก็มีอายุประมาณสร้างตั้งแต่ปี ศตวรรษที่สิบเจ็ดก็ประมาณแปดร้อยปีแล้วครับ ที่นี่จะแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขาจะ ไม่ได้อยู่บนเนินภูเขานะถ้าเกิดว่าเราเห็นปราสาทหินที่อื่นๆเนี่ยอย่างเช่นพนมรุ้งเนี่ยก็อยู่บนเนินภูเขาสูง แล้วก็ ปราสาท นครวัด ก็อยู่บนภูเขาสูงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ปราสาทวัดภูก็อยู่บนภูเขาสูงเหมือนกันนะครับ แต่ที่นี่เป็นที่เดียวที่ไม่ได้อยู่บนภูเขาสูง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร เดี๋ยวจะลองลองลองหาหาประวัติดูว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่ผมเห็นปราสาทที่สร้างประมาณแปดร้อยปีนะครับไม่รวมถึงวัดภูนะวัดภูจะเก่ากว่านั้นไปอีกเยอะเลยครับ เขาจะมีบนภูเขาเขาจะมีเป็นแบบคล้ายๆกับหินลักษณะพิเศษก่อนเหมือนกับเขาเลือกเลือกลักษณะภูเขาที่มีลักษณะพิเศษก่อนแล้วก็นำมาสร้างปราสาทด้านบนอีกทีหนึ่งครับก็นี่เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ผมอยู่ก็คือเป็นเหมือนกับห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของ พระมหากษัตริย์หรือขุนนางอะไรพวกนี้ครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่ด้านในครับ เดี๋ยวพาไปข้างในครับ
ยืนอยู่ตรงนี้นะคะเรียกว่าสะพานนคราชนะคะโดยสังเกตสะพานนคราชนะคะจะเป็นเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายกากบาทนะคะ
ไหนไหนก็เครื่องหมายอยู่ไหน
สังเกตสะพานจะเป็นเครื่องหมายบวก
อ๋อ ทั้งหมดเลย
ใช่ครับตรงนี้ครับจะตัดกันเป็นเครื่องหมายบวก
อ๋อ อ๋อเป็นตัดกัน
ซึ่งเครื่องหมายบวกก็คือเครื่องหมายของทางเชื่อมต่อตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสู่สวงสวรรค์กันจุดนี้เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ครับ
อืมครับ ตรงนี้เนี่ยแหมผมอธิบายเพิ่มเติมนะ เหมือนกับปราสาทนครธมนะที่มีพญานาคแล้วฝั่งซ้ายเป็นเทพ ฝั่งขวาเป็นยักษ์ แล้วก็ถืออยู่บนตัวพญานาคนะครับ แล้วก็กำลังเดินเข้าไปข้างใน โครงสร้างก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ ของปราสาทนครธม ก็นี่กำลังจะขึ้นสวรรค์แล้วครับผม ใช่ไหม
ครับสังเกตนะครับก้อนหินแต่ละก้อนนั้นจะมีรูเล็กๆนะครับ
ไหนอะ
ก้อนหินแต่ละก้อนพวกนี้ครับเป็นรูเล็ก
อ่ะทำไมอะรูอะไรอะ
ๆคือสาเหตุที่เป็นรูก็เพราะว่าไว้สำหรับไว้เคลื่อนย้ายหินพวกหินพวกนี้นะครับเรานำมาจากที่สีคิ้วนะครับโดยการชักลากหินมาครับ
มาตามน้ำหรือมาตาม
ก็จะมีทางบกและทางน้ำทางน้ำก็จะ
โอ้เหรอ
ล่องแพค่ะ
โหหินก้อนใหญ่ขนาดนี้มาจากสีคิ้ว
ใช่ครับ
ที่นี่กี่กิโลสีคิ้ว
ก็ไกล
ประมาณประมาณยี่สิบถึงปะ
ไม่ครับเพราะว่าเลยตัวเมืองไปอีกครับจาก
อ๋อ อ๋อสีคิ้วนู่นเหรอ
พิมาย ใช่ครับ
อ๋อ ก็ประมาณเจ็ดแปดสิบกิโลดิ
ก็ประมาณนั้น
ก็เกือบร้อยกิโลครับก็
ครับ
ถือว่ามีความพยายามมากสำหรับคนโบราณที่จะลากหินมาขนาดนั้น ต้องมีแบบนะมีความอะไรนะเขาศรัทธาอย่างแรงกล้า โอ้เป็นลานกว้างแล้วเนี่ย ผมเดินผ่านมาจากตรงนู้นครับ
นะคะจะมีทางเดินทั้งสามทางนะครับโดยทางด้านขวามือเป็นทางเดินสำหรับขุนนางครับและตรงกลางสำหรับพระมหากษัตริย์และด้านซ้ายสำหรับพราหมณ์นะครับจะสังเกตนะครับว่าชาลาทางเดินตรงนี้นะครับจะมีหลุมขนาดใหญ่อยู่สี่หลุมนะครับ
อ๋อ นี่ไงหลุมที่หนึ่ง
ใช่ครับหลุมนี้เกิดจากการยกระดับทางเดินให้สูงขึ้นนะครับโดยตัดกันเป็นเครื่องหมายบวกจึงทำให้เกิดเป็นช่องว่างนะครับประโยชน์ของมันก็คือไว้ใช้สำหรับระบายน้ำเนื่องจากถ้าเกิดหลุมพวกนี้นะคะเป็นที่สำหรับกักเก็บน้ำหินทรายสีแดงพวกนี้จะสึกกร่อนได้ง่ายเนื่องจากหินทรายสีแดงไม่คงทนต่อน้ำครับ
อืม อ๋อ ก็เลยขุดไว้ให้น้ำไปอยู่ทางนู้นเหรอ ใช่ป่ะ
ใช้สำหรับระบายครับ
อ๋อระบายน้ำ
ระบายไปลงด้านล่างเพราะว่าตอนที่เรามาพบครั้งแรกเราเจอกับดินทรายอยู่ก้นหลุมครับ
อ๋อ ก็เพิ่งรู้นะครับเนี่ย ไม่นั้นนี่ก็มันจะพังได้เร็วใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรครับเนี่ย ประตูระเบียงคด
ตรงด้านหน้าของเราตรงนี้นะคะเรียกว่าซุ้มประตูหรือระเบียงโคดนะคะสังเกตระเบียงโคดนะคะตรงกลางของระเบียงนั้นจะมีช่องว่างสำหรับทางเดินก็คือทางเดินสำหรับพระมหากษัตริย์เหมือนกับการเดินจงกรมครับโดยจะเดินเวียนขวาทั้งสามรอบครับ
อ๋อ พระมหากษัตริย์จะเวียนจงกรมที่ประตูคดนี่เหรออ่ะไปดูสิ
ใช่ครับ
เนี่ยช่องเดิน
ตรงนี้ครับจะเป็นทางเดินสำหรับเดินจงกรมของพระมหากษัตริย์โดยจะสามารถเดินได้โดยรอบครับ
อืมเขามี เขากำลังเดินแต่ไม่ได้เดินจงกรมนะครับ นี่เขาเดินเที่ยว ไปทางนี้ครับ อ่ะเข้าไปดูข้างในต่อ นี่คือจุดกลางแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ ถึงแล้วครับ ปราสาทหินพิมายด้านในสุดนะครับ
ตอนนี้นะครับเราเข้ามาลานชั้นในนะครับมีทั้งหมดสามปรางครับ
นะ
ด้านซ้ายมือของท่านทางด้านนี้นะครับเรียกว่าปรางหินแดงครับสร้างด้วยหินทรายสีแดงทั้งหมดโดยทางด้านในนั้นเราได้พบกับศิวลึงและฐานโยนีนะครับตอนนี้เรานำศิวลึงไปจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานชาติพิมายแล้วเหลือเพียงแค่ฐานโยนีครับ
อืม อืม
และทางด้านนู้นนะครับเรียกว่า ปางพรหมทัตนะครับสร้างด้วยหินศิลาแลงครับโดยด้านในนั้นจะมีรูปเคารพของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดหรือที่ชาวพิมายเรียกว่าพระเจ้าพรหมทัตเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมทางด้านในกันนะครับ
ไปดูฐานโยนีก่อนไหม
เข้าไปดูก็ได้ครับ
อ๋อ นี่ครับ ฐานโยนี ผมเที่ยวปราสาทมาหลายปราสาทนะครับ ก็เพิ่งมีไกด์อธิบาย ได้แบบกระจ่างนี่ครับ ก็เป็น สำหรับประกอบพิธีกรรมในสมัย
ใช่ครับ
สมัยก่อนนะครับ จะมีสีบลึงแต่สีบลึงนี้ ตอนนี้เก็บอยู่ไหนครับสีบลึง
อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานชาวพิมายอะครับ
ที่พิพิธภัณฑ์ อ๋อครับ ซึ่งอย่างเงี้ยเราก็เจอในปราสาทยุคเดียวกันนะ ที่ผมเห็นในที่ต่างๆที่เป็นปราสาทแบบนี้ก็จะเจอฐานโยนี รวมทั้งที่เวียดนามมีมีเซินก็มีนะ ทุกที่ผมเจอหมดทุกที่เลยครับ อ่ะไปดูฝั่งนู้นนะครับ ก็เป็น ที่ประดิษฐานของรูปเหมือน รูปแกะสลักของพระเจ้าชัยวรมันใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ใช่วันที่เท่าไหร่อย่างนั้นนะ
ที่เจ็ดครับ
เจ็ด ก็คือคนบูรณะใช่ไหม
ใช่ครับ
คนบูรณะนะ อ๋อนี่เหรอพระเจ้าชัยวรมัน อ๋อเนี่ยพระเจ้าชัยวรมัน โอ้ตัว แขนนะ
องค์นี้เป็นองค์จำลองครับโดยของจริงมีเพียงแค่สององค์ในโลกนะครับ
เออ อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่ที่พิพิธภัณฑสถานชาวพิมายแล้วก็ที่นครวัดอีกองค์นะครับ
อ๋อ
องค์นี้เป็นองค์จำลองครับ
อ๋อของมีสององค์ในโลกก็คือวัดนครวัดกับที่เนี่ยสร้างพร้อมๆกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อน่าทึ่ง
โดยสังเกตนะคะว่าจะไม่มีแขนนะครับมีหนึ่งข้อนะครับก็คือหินทางด้านบนอาจจะตกลงมาจำนวนแขนทั้งสองข้างหายไปครับ
อืมโอเคเลยครับเข้าใจแล้ว ก็เหลือตรงไหนอีกทีนี้
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปชมปางประธานกันครับ
อามาทันคืออะไรเอ่ย
ปางประธานก็คือถ้าเกิด
อ๋อข้างในตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับเราจะมาขึ้นทางด้านทิศตะวันออกทางด้านนี้กันเราจะไม่ขึ้นทางด้านทิศใต้ทางด้านนู้นนะครับ
เอ้า ทำไมล่ะทำไมขึ้นเป็น
โดยมีความเชื่อก็คือทิศใต้เป็นทิศของพระยมสุกบือก็คือเป็นทิศแห่งความตายครับ
โอ้
ในสมัยก่อนพระมหากษัตริย์จึงไม่ขึ้นทางด้านทิศใต้จะมาขึ้นทางด้านทิศตะวันออกนี้ครับ
ขึ้นตรงนี้ครับ อืมครับ
วิธีขึ้นให้เฉียงเท้าขึ้นนะครับเพราะว่าขั้นบันไดนั้นจะเล็กและเราจะไม่หันเท้าให้กับสิ่งที่ตัวเองเคารพครับ
อืมครับ ก็ผมเพิ่งรู้นะครับ ก็เข้ามานะครับข้างในนะครับ นี่คือปางประธาน
ใช่ครับ
พระปางประธานนี่เก็บอะไรอยู่
ปางประธานนี้นะครับมีความสูงจากฐานถึงยอดประมาณ ยี่สิบแปด เมตรสร้างด้วยหินทรายสีขาวทั้งหมดและเป็นต้นแบบของการสร้างนครวัดด้วยนะครับ
อืม โอ้ครับเก็ตเลยครับถ้าไปที่นครวัดแล้วมาที่นี่ต่อเนี่ยจะเข้าใจเลยครับ ก็ก่อนหน้านี้ที่ผมมาที่นี่ครับประมาณต้นเดือนผมก็ไปนครวัดมาก่อน แล้วก็ผมก็เที่ยวไปทางลาวไปเขมร แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับจริงๆระยะทางจากที่นี่ถึงนครวัดนะครับ อยู่ห่างกันสองร้อย สี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับ ก็พอๆกับระยะทางจากปราสาทวัดภูไปที่นครวัดนะครับประมาณสองร้อยกว่าเกือบเกือบสามร้อยกิโลเมตรก็อยู่ในระยะทางที่เขาเดินทางกันไปได้นะครับ ส่วนระยะทางจากนี่ถึงปราสาทวัดภูเนี่ยประมาณสามร้อยกว่ากิโลเมตร เกือบเกือบสี่ร้อยครับเมื่อกี้ผมวัดด้วย Google Earth ก่อนมานะครับก็มีข้อมูลอยากจะรู้ว่าระยะทางมีความสัมพันธ์กันอย่างไรระหว่างปราสาทต่างๆนะครับนี่คือรูปที่มาที่หลังหรือว่ารูปก่อนดั้งเดิมครับรูปนี้
อันนี้ตอน คือตอนแรกนะคะมีช่วงการนับถือศาสนาฮินดูนะคะห้องนี้จะมีศิวลึงกับฐานโยนีครับแต่เมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะได้เข้ามาบูรณะจึงเปลี่ยนจากการนับถือศาสนาฮินดูมาเป็นพุทธนะครับดังนั้นห้องนี้จะใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธโดยได้สร้างพระพุทธรูปปางนาคปกนี้ขึ้นมาครับ
อืม บนฐานโยนีเดิม
ใช่ครับ องค์นี้เป็นองค์จำลองนะครับของจริงนั้นเรานำไปจัดแสดงไว้ที่พิพิธภัณฑสถานที่พิมายครับ
อ๋อครับ แล้วที่ปราสาท ปราสาทพิมายหินพิมายอ่ะมีพวก รูปแกะสลักหินบ้างไหมหมายถึงแกะสลักกับผนังหินมีปะ
ถ้าเกิดเป็นจารึกก็มีครับ
ที่นี่ไม่แต่ว่าผนังแบบนี้ไม่เห็นเลยใช่ไหม
ก็จะมีอยู่ด้านหน้าครับ
อ๋อด้านหน้าเดี๋ยวไปดูแล้วกันแล้วนี่เราไปไหนต่อครับข้างหลังหมด
เดี๋ยวด้านหลังก็ลักษณะคล้ายกับด้านหน้าก็คือจะมีโคปุระเหมือนกัน
อ๋อไม่มีอะไรแล้วก็คงจะถ่ายรูปนะ
ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยว MrHotsia นะครับก็ คงจะขอจบคลิป แนะนำนะครับปราสาทหินพิมายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคงจะไปเก็บ ภาพนิ่งนะครับ ก็เที่ยวสะใจเลยครับ อย่าลืมติดตามชมเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท hotsia ดอท คอม นะครับ หรือ search คำว่าเที่ยวสะใจใน Google นะครับ เจอหมดทั้งบน YouTube ซึ่งมีคลิปวิดีโอณวันนี้ประมาณสัก สี่พัน กว่าๆเกือบเกือบ ห้าพัน นะครับ สี่พัน กว่า แล้วก็บน Facebook เพจแล้วก็บนเว็บไซต์ hotsia ดอท คอม นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามชม